สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ช่อง JamesMi Memories นะครับ
ตรงนี้เขาจะมีถั่วอยู่ข้างในด้วยทุกคน ที่เราคิดว่าการที่คนเดียวมันดีก็คือ เราสามารถ control ทริปเองได้จะอยู่ตอนนี้หรือว่าจะกลับเลยหรือว่า จะไปไหนต่ออะไรยังไง
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะไปพักผ่อนชายทะเลเล่นๆนั่งเล่นรับลมนะครับทุกคนค่อนข้างดีเลยแล้วก็อากาศเย็นมาก
ทำบัตรหายบัตรนักศึกษาเว้ยเมื่อกี้เลยเราเพิ่งหาเจอ เราพบปัญหาว่าเรากดเงินธนาคารไม่ได้ที่นี่เลย ที่เวียดคัมแบงค์เนาะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่วุ่นๆเกี่ยวกับการแลกเงินนิดนึงแล้วก็บัตรเครดิตเนาะเกือบหายด้วย
คือเมื่อกี้จะทำบัตรเครดิตเราหายเราไปกดบัตรเครดิตไม่ได้เพราะเราไม่เคยมากดเงินที่ต่างประเทศเนาะเฮีย ไม่รู้ว่าจะได้เที่ยวไหมเนี่ย
และเราจะไปเที่ยวกันต่อที่จุดไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ ก็คือสะพานมังกรนั่นเองนะครับ
จุดนี้เลยเขาบอกว่าสะพานมังกรนี่เป็นจุดไฮไลท์ของดานังเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือ Crab Dragon อยู่จุดนี้เลยคือคล้ายๆเมอร์ไลออนเลยเนาะที่เรา
เราก็ได้ footage มาเยอะแยะมากมายเลยค่อนข้างชอบมาก ส่วนใครที่เป็นสายช็อปอาจจะชอบที่นี่ก็ได้นะครับพวกเสื้อผ้าเวียดนามอะไรอย่างนี้เนาะเราก็จะมากินอาหารของที่นี่นะครับว่าเป็นยังไง
เข้าไปตรงนี้ก็แบบรู้สึกว่าข้าวสั่นตอนนี้แต่เขาฟังเราไม่รู้เรื่องไง
หลังจากเที่ยวเสร็จเราก็มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับทำการบ้านแล้วก็ไปเที่ยวชายทะเลฉ่ำๆนะครับทุกคนก็เป็นอีกวันที่ค่อนข้างวุ่นวายและก็สงบไปด้วยพอ ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ซึ่งเราเพิ่งตื่นเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะตอนเช้าคือดีมาก ตอนนี้เราก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราว่าจะไปหาอะไรกินข้างล่างเน็ตที่นี่ดีมาก คือ ไม่รู้ว่าแถวบ้านเราอะที่บ้านเราอะ เน็ตมันกากมาก ขนาดเราสมัครแบบรายวันแล้วใช่ไหม แต่พอมาที่เนี่ยปุ๊บ สมัครเน็ตแบบบุฟเฟ่ต์คือเน็ตมันเร็วมาก แล้วคือมันโหลดแอปได้เยอะมาก แล้วก็แบบ ยังใช้ได้อยู่อะงง เราก็จะลงไป market นะครับ เพื่อไปหาขนมขบเคี้ยวของอะไรกิน ตอนนี้เราก็ซื้อขนมเรียบร้อยแล้วนะ นี่เป็นไอติมที่เวียดนาม ตีนไก่ครับทุกคน มีแบบนี้ด้วยเนาะ packaging แถวบ้านเราเหมือนยังไม่ค่อยมีเนาะไปเลยเบนโตะแล้วขาดไม่ได้ คือไม่ค่อยอยากกินอะไรเยอะเพราะว่าลดความอ้วน เราจะมาลองชิมไอติมกันก่อนเลยดีกว่า เพราะเดี๋ยวมันจะละลายเนาะ ว้าว น่ารักมาก
เหมือนเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นรสถั่วเนาะ ของเขารสชาติดีเลยอ่ะ แต่แถวบ้านเราเหมือนไม่รู้มีขายหรือเปล่า คือแบบ มันเป็นรสถั่วอะไรไม่รู้อ่ะ ว้าว 178 แคลอรี่ ตรงนี้เขาจะมีถั่วอยู่ข้างในด้วยทุกคน อร่อยอ่ะ อยากกินให้หมดก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปรีวิวขาไก่ต่อ
คือจริงๆการท่องเที่ยวคนเดียวสำหรับเราอะเราคิดว่า มันน่าจะเป็นการพักผ่อน ซึ่งวันนี้เรา น่าจะไปเที่ยวแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาพักผ่อนเนาะ
คือเหตุผลอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าการเที่ยวคนเดียวมันดีก็คือ เราสามารถ control ทริปเองได้จะอยู่ตอนนี้หรือว่าจะกลับเลยหรือว่า จะไปไหนต่ออะไรยังไง แล้วมันก็สะดวกเราด้วย หรือว่าถ้าจะมาเที่ยวแล้วก็ มานอนเน้นบรรยากาศความสงบอะไรเงี้ยเราก็มันก็ดีนะ เหมือนเดิมเลย ดู ขาไก่เว้ย อันนี้เขาให้ไปทำ มาม่าที่นี่เส้นมันแบนนะทุกคน งงมาก มันไม่เหมือนมาม่าที่บ้านเราเลยอะดูดิ เหมือน ถ้าเราแบบว่าของบางอย่างไปอยู่ต่างประเทศอะมันจะแตกต่างจากของที่อยู่ที่ไทยเนาะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียอะไรอย่างนี้เนาะ
จะบอกว่ามาม่าเส้นมันแบนมาก เราอยากกินที่ไทยมากกว่า มันไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่ และนี่ก็เป็นการพักผ่อนหย่อนใจของเรา
ก็หลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราว่าจะไปสะพานมังกร แถวสะพานมังกรแล้วก็จะมี ที่มันเป็นมังกรพ่นฟ้าพ่นน้ำอะไรอย่างนี้ เหมือนจะมีจุดท่องเที่ยวใกล้ๆแถวนั้นเยอะมาก ตอนนี้ก็เหมือนแบบอากาศดีมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราให้ดู ดูดิ วันนี้อะไรอากาศดีกว่าปกติเนาะ มีแดดด้วย ตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะ
ข้างที่เราอยู่นี่ก็มีทะเลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทะเลกัน ดีทุกคนจริงๆข้ามถนน เนี่ยแหละที่เขาบอกว่าห้ามหยุดเดิน อุ้ยแต่ว่าวิวที่นี่สวยมากเลยนะ แต่ว่าแดดร้อนมาก เราว่าเรากลับไปเราคงดำแน่เลยอะ
You forgot to say the remedy. Now, how am I supposed to be the same way?
ทะเลที่นี่สวยมากเลยนะ มาเที่ยวทะเลต่างประเทศของจริง แต่คงไม่ได้ไปเล่นหรอกคิดว่าน่าจะมานั่งเล่นแถวๆนี้รับลมเย็น เพราะว่าเมื่อวานฝนตก วันนี้ฝนไม่ตกใช่ปะล่ะ เราก็มาเที่ยวทะเลตรงนี้แหละ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆที่พักเราด้วยไง เราจะไปแลก ATM เนาะ เพราะว่าเงินสดเราไม่น่าจะพอ ดูทรงแล้วมันมีอยู่ประมาณ 8-9 หมื่นดอง ซึ่งคิดว่าไม่น่าจะพอแน่เลยถ้าจะไปเที่ยว แต่เราจะเลือกเที่ยวใกล้ๆ เราน่าจะไม่ได้ไปฮอยอันแล้ว เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็น่าจะกลับประมาณช่วงเที่ยงๆ เดี๋ยวตอนนี้นั่งโง่ๆริมทะเลก่อน
และนี่ก็คือการมานั่งโง่ๆที่ทะเลเนาะก็เป็น feel ที่สงบดีแล้วก็ลมก็เย็นด้วยช่วงนี้เนาะแต่ถ้าเป็นช่วงเย็นจะรู้สึกเย็นมาก มันทำให้เราเข้าใจเลยว่าเราอะชอบการเดินทางคนเดียวมากกว่านะ feel แบบทั้งเที่ยวทั้งตะลุยและพักผ่อนไปด้วย และที่สำคัญเลยก็คือเจ้าแม่กวนอิมตรงนั้นนะครับทุกคน เป็นอีกจุดหนึ่งที่ควรมานะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปเพื่อที่จะไปตู้ ATM ไปกดเงินสดนะครับทุกคนเพราะเงินไม่พอเนาะ
เมื่อกี้ทุกคนเราทำบัตรหายบัตรนักศึกษาเว้ยเมื่อกี้เลยเราเพิ่งหาเจอ เดินวนไปอีกทีหนึ่งก็คือบอกเขาว่าทำบัตรหายเว้ยแล้วก็แบบหานานมากแล้วก็จะไปกด ATM ใช่ปะล่ะก่อนที่จะไปเที่ยว แล้วก็
เราก็นั่งวินมอไซค์ต่อไปที่ตู้ ATM นะครับทุกคนใกล้ๆแถวนี้เลยนะครับ
เราพบปัญหาว่าเรากดเงินธนาคารไม่ได้เราว่าจะไปถอนธนาคารก่อน
เราก็เข้าไปที่ธนาคารแล้วพี่ก็แนะนำไปที่
มาที่เวียดคอมแบงค์ Thank you.
โอเค
Yes. เราจะไปถอนเงินที่ธนาคารที่นี่เลย ที่เวียดคำแบงค์เนาะ
เป็นอีกหนึ่งวันที่โคตรชุลมุนมากๆเกี่ยวกับการแลกเงินเนี่ยแล้วก็บัตรเครดิตเกือบหายด้วยเนอะมันก็นี่แหละความผิดพลาดระหว่างเดินทางอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นทั้งประสบการณ์เราก็มาถึงเวียดคัมแบงแล้วนะครับที่แลกเงินแล้วก็ไปจองบัตรคิวก่อนนะครับ
คนเราก็มาแลกเงิน ที่เวียดคำแบงค์นะครับทุกคน คือเมื่อกี้จะทำบัตรเครดิตเราหาย เราไปกดบัตรเครดิตไม่ได้ เพราะเราไม่เคยมากดเงินที่ต่างประเทศเนาะเฮีย ไม่รู้ว่าจะได้เที่ยวไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปสะพานมังกรกันI will go to Cap Dragon. Yeah.
แล้วก็มา What's in my bag นะครับว่าที่เราเอาอะไรมาบ้างนะครับก็มีเงินสดพาสปอร์ตแล้วก็เครื่องสำอางรวมถึงกระเป๋าตังค์นะครับหลังจากที่เราแลกเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินทางไปที่สะพานมังกรนะครับหรือ Dragon River Bridge ระหว่างทางนี่ก็จะมีร้านเสื้อผ้าอะไรต่ออะไรขายเยอะแยะมากมายเลยแล้วที่เวียดนามมันดังเรื่องเสื้อผ้าเนาะทุกคน หลังจากที่เราเดินทางไปถึงสะพานมังกรแล้วนะครับทุกคนก็ตื่นเต้น
ทุกคนเราก็มาถึง Crab Dragon แล้วก็สะพานมังกรนะครับทุกคน นี่จุดนี้เลยเขาบอกว่าสะพานมังกรนี่เป็นจุดไฮไลท์ของดานังเลยนะครับทุกคนที่จะต้องมาเนาะเราก็มาเที่ยวจุดนี้เป็นจุดสำคัญ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือ Crab Dragon อยู่จุดนี้เลย คือคล้ายๆเมอร์ไลออนเลยเนาะที่เราจะต้องมาถ่าย เดี๋ยวเราขอตัวไปถ่ายรูปแล้วก็ ถ่ายบรรยากาศ vlog มาให้ทุกคนดูก่อนนะครับ แล้วก็จะเล่าเกี่ยวกับประวัติที่นี่ด้วยนะครับทุกคน
Crab Dragon หรือเป็นสัตว์ในตำนานของเวียดนามลักษณะตัวเป็นปลาหัวเป็นมังกรตั้งอยู่ตรงสะพานมังกร รูปปั้นสามารถพ่นน้ำออกมาได้ คล้ายๆเมอร์ไลออนของประเทศสิงคโปร์ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่ง
และนี่ก็คือจุด Crab Dragon ที่คล้ายๆเมอร์ไลออนของสิงคโปร์เนาะโอเค เดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวเราจะไป ขอให้เขาถ่ายรูปให้ก่อนนะครับ
เราก็ขอให้คนแถวนั้นถ่ายวิดีโอให้นะครับ เราจะมาบอกประวัติสะพานมังกรกันนะครับ สะพานมังกรมีความยาว 666 เมตร กว้าง 37.5 เมตร เป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรือง เสาร์อาทิตย์มังกรก็จะพ่นไฟเวลา3 ทุ่มนะครับ
เราเดินมานานเราก็จะเรียก Grab ต่อแล้วนะครับทุกคน
ส่วนสำหรับใครที่ค่อนข้างชอบเที่ยวกลางคืนก็อาจจะไปตรงตลาดฮานนะครับทุกคน ช่วงกลางคืนมันก็จะมีสตรีทฟู้ดเยอะแยะมากมายเลย เราก็เดินทางกลับมาที่พักนะครับทุกคน ก็ว่าจะไปพักผ่อนสักพักหนึ่งแล้วก็หาอะไรกินนะครับทุกคนอยากรู้ว่าอาหารที่นี่จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สั่งข้าวผัดมานะครับ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้เลย
เราก็มากินข้าวผัดที่นี่กันนะ รู้สึกว่าข้าวผัดร้านนี้แต่เขาฟังเราไม่รู้เรื่องไง
อาหารร้านลุงเนี่ยรสชาติเหี้ยมาก
หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็มาพักผ่อนที่อพาร์ตเมนต์นะครับทุกคน คือแบบเหนื่อยล้ามากจากการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ว่าจะทำการบ้านด้วย เพราะว่างานเก่าเราก็ค้างเยอะอยู่นะ
ในกล้องคือดูดีมาก นอกจากในกล้องดูดีแล้วก็คือในกระจกคือดูดีมาก เขาออร่าเวอร์ ชอบเวอร์ เราจะบอกว่าตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาเย็นแล้ว และช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงตรงไปในเมือง ส่วนฝั่งนี้ของเราก็คือจะไปทะเลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทะเล
นี่ก็คือบรรยากาศที่ทะเลตอนเย็นนะครับทุกคนจะบอกว่าที่นี่ก็ เกือบดีนะ เพราะว่าฝนมันเหมือนจะตกฝั่งนู้นเนาะเห็นปะมืดมากเลยอะ แต่ฝั่งนี้ก็ โล่งๆนิดนึง
และนี่ก็เป็นตู้กดน้ำของเขานะครับทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินดองเราก็ซื้อน้ำเปล่ามากินนะครับ บรรยากาศชายหาดตอนเย็นจะบอกว่า feel มันคล้ายๆพัทยาของบ้านเราเลยอะเอาจริงๆ ด้วยความที่เที่ยวคนเดียวก็ต้องไปให้สุดเนาะ เราก็มาเดินเล่นรับลมที่ชายหาดนะครับ จะบอกว่าบรรยากาศตอนเย็นน่ะดีมาก ดีสุดๆแล้ว ลมมันก็เย็นด้วย แล้วเหมือนวันนี้อากาศก็ปลอดโปร่งกว่าปกตินะครับ ไม่ค่อยมีฝนตกเท่าไหร่ หลังจากที่เราเดินเล่นชายหาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดู market ใกล้ๆนะครับว่ามีอะไรขายบ้างอะไรยังไง และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ชายหาดนะครับ ส่วนใหญ่ของที่ขายก็จะเป็นพวกแนวซีฟู้ดนะครับทุกคนอาหารทะเลอาหารสดใหม่เยอะแยะมากมายเลย แล้วเราก็เดินข้ามฟากมาอีกที่หนึ่งนะครับทุกคน เพราะว่าด้วยความที่รถที่นั่นจราจรวุ่นวายมาก แล้วก็มาที่ market นะครับ เราว่าที่นี่ค่อนข้างใหญ่กว่าปกติที่เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับทุกคน ของที่นี่ก็จะมีของขายส่งต่างประเทศเยอะแยะมากมาย แล้วก็ซื้อมานะครับไว้กินที่ห้อง
เย้ ได้พักแล้วคือแบบเหนื่อยมากเดี๋ยวเราไปเปิดแอร์ก่อนนะ จะบอกว่าบรรยากาศตอนเย็นดีมาก คือข้อเสียเลยก็คือการจราจรวุ่นวายนิดหนึ่งนะที่นี่ แต่บางที่ก็ไม่รับบัตรเครดิตนะครับ บางที่ก็รับบัตรเครดิต เราคิดว่าควรแลกเงินมาเยอะๆจะดีกว่า เพราะว่าการที่มาแลกเงินที่นี่มัน exchange ยากมาก แล้วเราก็คือไม่เคยกดบัตรต่างประเทศด้วย เราก็เลยแบบไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราวอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าแบบบางคนเขาชินแล้วอะไรอย่างงี้ก็กดได้อะไรอย่างงี้เนาะ ตอนนี้แล้วก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จบในเพียงเท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะกลับแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นอีก EP นึงเนาะ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย